คนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย จัญไรกับไอ้กากมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่น้อง FC นะ ตอนนี้นะ โอ้ นะครับ จัดกันแล้วนะครับเนาะ <laughs> แต่ละตัวก็กัดกันนะครับเนาะ ที่อยู่ฝ่ายนู้นนะครับเนาะ นะครับ ฝากกันไป ฝากกันมา ฝากถึงจังไร ฝากถึงไอ้กาก <laughs> โอ้ย ไม่รู้สูจะไปฝากอะไรกัน หลังบ้านกู พวกมึงก็มีใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่พูดกันนะ โอ้ สูนี่ไปฝากให้ใครล่ะ ไปบอกต่อ <laughs> พี่ดุจดาว พี่รัตน์นะครับ สวัสดีครับนะ ฝากกันไปฝากกันมานะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้เนาะ ไอ้กากก็อะไรล่ะ อวยล่ะครับ อวยหมอลำฝ่ายหญิงครับ อวยนะ ใช่ไหมล่ะ กัดหูกันแล้วหรือครับ <laughs> กัดกันแล้วครับ พี่น้อง FC กัดหูกันแล้วนะตอนนี้ <laughs> คือมหกรรมการตายอืดตายอยากไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วนะ นะ พ่อพระเอกแม่นางเอกเขาปิดวาจงวาจาแล้วนะ ก็กัดกันสิครับตอนนี้นะ แย่งเศษเนื้อเศษอาหารกันนะครับ ใช่ไหมล่ะ นะ ไอ้กากก็ไปอวยใคร อวยหมอลำฝ่ายหญิง <laughs> อวยหมอลำฝ่ายหญิงครับ พี่น้อง FC นะ เกิดมหกรรมการอะไรครับ <laughs> เรื่องคอมมงคอมเมนต์นะ คอมเมนต์น่ะนะ คอมเมนต์อะไรนะ นี่แหละครับ คือแย่งผลประโยชน์กันนะครับ โดยชัดเจนเลยนะครับ FC นะ เพราะอะไร อีหมอลำฝ่ายหญิงก็ไปแซะจังไร นะ ไอ้กากล่ะ ก็มาปกป้องหมอลำฝ่ายหญิง มันจะเป็นแบบนี้นะ ไอ้กากไปกัดกันกับใคร ไปกัดกับบักหูขี้ <laughs> ไปกัดกับบักหมา <laughs> โอ้ย พูดแล้วสูเนาะ เอาเข้าไปนะ เอาเข้าไปเต็มคาราเบลนะ ตอนนี้มันเป็นอะไรแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะ ดีนะครับ พี่น้อง FC นะ ที่พ่อพระเอกแม่นางเอกเขาปิดวาจงวาจา มันก็ดีนะครับ พี่น้องผมว่าเนาะ ไม่มีเรื่องอะไร ไม่มีเรื่องอะไรมากวนใจนะครับเนาะ เขาไม่พูดอะไรนะ อ๋อ นั่งดูหมากัดกัน <laughs> มันร้อนครับ อาการออกนะครับ นิดหน่อยเนาะ นะครับ อาการออกนะครับ FC เนาะ กัดกันไปกัดกันมานะครับ ฝั่งนู้นนะครับเนาะ แสกันอย่างนี้นะครับ <laughs> โอ้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน 800 700 นะครับ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นน่ะนะ นะครับ มาแสกันเรื่องบ้านอย่างนั้น แสกันเรื่องบ้านอย่างนี้นะ โอ้ หมอลำพวกนี้นะครับ เป็นอะไรครับ <laughs> พวกอะไรครับ พวกเก็บเวที <laughs> พวกเก็บเวทีให้หมอลำครับพวกนี้ <laughs> โอ้ นั่งบนภูดูหมากัดกัน <laughs> มาสร้างแพะ โอ้ มารุมมาตุ้ม และตุ้ม โอ้ เละตุ้มเป๊ะบ่ โอ้ <laughs> คุณพิสมัยป้ามอกนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับ คือมหกรรมการตายอึดตายอยากครับ ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะ มาแฉกันเรื่องบ้านบัดนี้ <laughs> ไอ้หมาก็มาแฉเรื่องอะไร มาแฉเรื่องบ้านบอกว่าคืนบ้านแล้ว อ่ะ ทำไมติดป้ายประกาศขาย อ้าว หนุ่มสุพรรณนะครับ สวัสดีครับ เอาเข้าไปสูนะ จัดกันเข้าไปนะครับ <laughs> กัดกันนะครับ ตอนนี้นะ <coughs> มันจะแยกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายแล้วตอนนี้นะครับ FC แยกเป็นหลายฝ่ายแล้วครับ มันอีหมอลำฝ่ายหญิงก็ไม่เหลือใคร ใช่ไหมล่ะ ไม่เหลือใคร ก็ออกไปกอดคนนั้น ออกมากอดคนนี้ ย้ำนะครับ เรื่องหมอลำนะครับ คณะหมากข้าวปลูกของเรานะครับเนาะ นะครับ แล้วก็มาพูดเรื่องหมอลำนะครับเนาะ พูดเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงให้กับ FC เราฟัง คณะของเราเองนะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ มันเป็นจังได๋นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ตายแล้ว <laughs> กัดยังกะหมา พี่น้อง FC นะ มันเป็นอะไร โอ้ ไอ้กากก็พยายามที่จะอวยใช่ไหมล่ะ อวยอีหมอลำฝ่ายหญิงนะ ใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงไปกัดจัญไร <laughs> ฝากถึงจังไรด้วยนะ ฝากถึงไอ้กาก มีแต่คนฝากนะ หลังบ้านพวกมึงก็มีกันอยู่ ทำไมพวกมึงไม่โทรหากัน ไปฝากหากันทำไม <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ ไปฝากให้คนนั้นคนนี้ไปบอกหรือยังไง ให้ FC ไปบอกเหรอ นะ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะ หรืออีเจ้าภาพบอกให้ไปพูดบอก <laughs> จัดมันหน่อยสิ จัดจานจัดถ้วยหน่อยสิ จัดจัญไรหน่อยสิ <laughs> ยายไก่นะครับ คุณพิสมัยนะครับ สวัสดีครับเนาะ ไม่ได้ทักทายก็ขอโทษด้วยนะ คุณเอ็มโมบายนะครับนะ คือมหกรรมการยืมปากครับนะ การมหกรรมการหาพรรคหาพวกนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ เมื่อคืนนี้ก็อะไรครับนะ ถ้าจะมาก็มาเลยนะ แอดนอนะ มาเลยนะ ยินดีต้อนรับนะ คดีก็ส่วนเรื่องคดีนะ มันก็จะช้าหน่อยนะ <laughs> จะมาก็ยังทันอยู่นะ ไม่ได้ว่าเลยนะ โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC <laughs> ต้องเข้าใจนะคะ อากาศมันร้อนช่วงนี้หมาเป็นว่อเยอะค่ะ <laughs> หมาเป็นว่อติ โอ้ มันร้อนเนาะ ไม่ได้รับอะไรนะ พิษสุนัขบ้าหรือเปล่านั่นน่ะ วัคซีนหรือเปล่านั่นน่ะ เนาะ ท่านแปรนะครับเนาะ เขาไปไหว้พ่อแม่สงกรานต์ อีปอบทางนั้น <laughs> มันไม่มาด้วย โอ้ย ตายแล้วนะ <laughs> อีปอบถังมันไม่มา โอ้ ตาย ตายนะ นี่แหละครับ เขารู้สำนึก รู้บุญคุณ เคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถึงจะหย่าร้างกันนะ ใช่ไหมล่ะ เขายังเคารพ เขายังนับถืออยู่ว่าเป็นผู้มีพระคุณ เป็นพ่อเป็นแม่คนหนึ่งใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับ คนที่มันจะเจริญรุ่งเรืองไปต่อ ไปภายภาคหน้า หมอลำกลอนเรื่องอะไร <laughs> นะ ช่างตั้ม วันนี้เราจะมาลำเรื่องอะไรนะ เขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาใช่ไหมล่ะ แล้วออกมาพูดจะเป็นจะตายนะครับ แต่ละตัว แต่ละตัวออกมาปกป้องโดยไม่ลืมหูลืมตานะ ทำไมเขาถึงเขี่ยอีจัญไรออกมา <laughs> ทำไมถึงเขี่ยจัญไรออกมา เพราะอะไร เพราะพูดไม่เข้าหูมัน ใช่ไหมล่ะ ไม่อวย ไม่อวย ไม่ปกป้อง ไม่เลีย ไม่ บ่ย่องหั้นนะ เข้าใจบ่เนาะพี่นา คุณสุมิตา ฮ่าฮ่า ลำเรื่องต่อก่อน <laughs> เพราะมันไม่อวย ใช่ไหมล่ะ แต่ละตัว แต่ละตัว <coughs> คุณโอ คุณคำขวัญนะครับ สวัสดีครับนะ เพราะอะไร คือมันไม่อวย มันไปตำหนิติเตียน ก็เลยไม่พอใจ แต่ละตัว แต่ละตัวอะไรนะ <laughs> อย่างอีผมหน้าหมาอย่างนี้เมื่อก่อนใช่ไหม อีรูบานแบบนี้น่ะนะ บักขายข้าวแกงแบบนี้น่ะ เป็นไงล่ะครับ เป็นไง ออกมาด่าเขา ออกมาว่าเขา ใช่ไหม นะ ดาวล้อมเดือน นะครับนะ ตายแล้วนะ มันต้องคุยหลังบ้านกันนะ ใช่ไหมล่ะ นึกว่าหมอลำเรื่องปี้จนป่นละ <laughs> คือการนางเอาแก่ใจ อยู่กับเราก็เอาแต่ใจ อยู่กับเขาก็งะขาให้ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ ใช้บริการทัศนีเปียงมากเลยค่ะ พวกมัน โอ้ <laughs> มันเป็นยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ ทำไมมันแตกแยกกันออกไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เป็นทำไมล่ะครับ เป็นยังไง ถึงออกมาหาพรรคหาพวกล่ะครับ ตอนนี้ เอาหมดครับนะ มีแต่มิตรดีๆ ทั้งนั้นนะครับ เข้ามาหาตัวน่ะนะ มีแต่คนดีๆ นะครับ <laughs> ฝนตกขี้หมูไหล คนจังไรมาโฮมกัน <laughs> มีแต่คนดีๆ ทั้งนั้นนะครับนะ มาโฮมกันอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> หมอลำเรื่องเสียงเมี่ยง โอ้ <laughs> โอ้ นะครับ หมอลำเสียงเมี่ยง <laughs>